ปกติแล้วนะคะจะเป็นคนที่นอนท่าเดิมตลอดทั้งคืนโดยไม่ค่อยพลิกตัวค่ะทำให้ตื่นมาแล้วนะคะจะมีอาการปวดข้อบ่าไหล่แล้วก็หลังค่ะและตอนนี้นะคะจอยกำลังนั่งอยู่บนที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ได้ทดลองนอนแล้วหนึ่งสัปดาห์นะคะผลปรากฏว่าเวลาที่ตื่นขึ้นมาแล้วค่ะอาการปวดข้อบ่าไหล่แล้วก็หลังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะจอยกำลังพูดถึงที่นอนแบรนด์ดังอย่าง Emmas ค่ะตอนแรกเลยนะคะจอยกล่าวว่าจะไม่รับรีวิวค่ะเพราะว่าการเปลี่ยนที่นอนนะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราอยู่บนที่นอนเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าแอบไปส่องดูค่ะรีวิวนะคะทั้งใน Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะคะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลองแล้วไม่ชอบนะคะก็จะขออนุญาตส่งคืนแล้วก็ไม่รับรีวิวค่ะพอที่นอนมาส่งนะคะต้องยอมรับเลยค่ะว่าตรงตามรีวิวค่ะของมาส่งเร็วมากๆพอได้เห็นครั้งแรกนะคะรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะเพราะว่ามาในกล่องเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะคะสามารถที่จะยกเข้าที่แคบและขึ้นบันไดได้สบายๆเลยค่ะไม่เหมือนที่นอนที่ใช้มาส่วนตัวคิดว่ามันสะดวกแล้วก็สบายมากค่ะ และนี่คือที่นอนรุ่น Boston Grand Lux หนา แปด นิ้วค่ะเป็นที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สเปคอเมริกานะคะพอแกะออกมาจากกล่องค่ะก็จะเจอที่นอนม้วนอยู่แบบนี้เลยค่ะและทางแบรนด์ Emmas นะคะเขาก็จะมีที่กรีดค่ะแบบนี้ให้ด้วยนะคะเราจะได้ไม่ต้องหากรรไกรหรือว่าคัตเตอร์เนี่ยมากรีดที่นอนเพราะอาจจะทำให้ที่นอนของเราเป็นรอยได้ค่ะ พอแกะแล้วนะคะที่นอนของเราก็จะพองฟูแบบนี้ค่ะ ทางแบรนด์แนะนำค่ะว่าถ้ามีเวลานะคะก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะที่นอนก็จะนุ่มแน่นฟูเต็มที่พร้อมนอนค่ะ และนี่จะเป็นการนอนที่นอน Emmas คืนแรกของจอยเลยนะคะจะบอกว่าสัมผัสแรกเลยค่ะคือเขานุ่มมากเลยนะคะแต่ว่ากดไปแล้วมีความแน่นลูบแล้วรู้สึกว่าสบายมากเลยค่ะด้วยชั้นบนนะคะเขาจะออกแบบเป็นผ้าคลุมถักทอด้วยใยฝ้ายลวดลาย emerald สัมผัสจึงนุ่มฟูแล้วผ้าเขานะคะยังช่วยระบายความร้อนได้ดีทำให้นอนเราไม่ร้อนหลังอีกด้วยค่ะชั้นถัดมานะคะจะเป็นโฟมพรีเมียมและชั้นยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบฉีดขึ้นรูปมาตรฐานอเมริการองรับสรีระลดอาการปวดเมื่อยช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเวลานอนหลับค่ะส่วนชั้นล่างๆนะคะก็จะเป็นโฟมพรีเมียมที่ช่วยเสริมฐานทำให้ที่นอนแข็งแรงไม่ยุบจมนานถึง สิบ ปีค่ะซึ่งทุกชั้นของที่นอนรุ่นนี้นะคะยังช่วยส่งเสริมกันเห็นได้ชัดเลยค่ะคือช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะคะถ้าเกิดว่าเวลาที่มีคนนอนอยู่ข้างๆพลิกตัวก็จะไม่รู้สึกค่ะจะเอาแก้วไวน์มาทดสอบค่ะว่าถ้าเกิดว่าทิ้งตัวแรงๆนะคะแบนี้ค่ะ นี่หรือว่าจะพลิกตัวไปมานะคะ แก้วไวน์ก็ไม่มีหกเลยค่ะ และที่นอน Emmas นะคะ ยังผ่านมาตรฐาน ไอ เอส จี เอ ค่ะ สถาบันรองรับคุณภาพเครื่องนอนระดับสากลด้วยค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนค่ะ ตอนแรกนะคะ กลัวว่าจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าไม่คุ้นที่นอนใหม่นะคะ แต่ผลปรากฏว่านอนหลับสนิทตลอดทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็จอยเป็นคนที่หลับอย่างที่บอกนะคะ ว่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนท่าคือถ้าหลับสนิทแล้วก็คือนอนท่าไหนท่านั้นเลย แล้วก็เป็นคนนอนตะแคงนะคะ ปกติตื่นมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจ็บแขนบ้างเราชาบ้างค่ะ แต่ว่าพอนอนที่นอน Emmas นะคะ จะบอกว่าตื่นมาแล้วไม่รู้สึกชาหรือว่าเจ็บเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นอนเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรองรับสรีระได้ดีค่ะ มาค่ะ มานอนต่อคืนที่สองนะคะ กับที่นอน Emmas กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าคืนแรกจะบอกว่าหลับสบายมากเลยอ่ะ คือไม่ตื่นมาระหว่างกลางคืนเลยนะคะ แฮปปี้มากค่ะ มาลองนอนดูคืนที่สองค่ะ ผ่านไปคืนที่สองนะคะ จะบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบนอนหลับสบายแล้วก็ลึกขึ้นมากกว่าคืนแรกนะคะ เพราะว่าเราเริ่มชินค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะดิ้นยังไงค่ะ ที่นอนเขาก็แบบรองรับสรีระเราได้ดีมากนะคะทำให้ไม่ปวดเมื่อย แล้วก็ที่ชอบอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ก็คือรู้สึกว่าที่นอนเขาไม่ร้อนเลย รู้สึกสบายมากค่ะ ผ่านไปแล้ว เจ็ด วันนะคะ กับการนอนที่นอน Emmas ค่ะ จะบอกว่า confirm เลยในเรื่องของความสบายนะคะ เพราะว่าที่นอนเขาแบบแน่นนุ่มค่ะ แล้วก็พอ เจ็ด วันรู้สึกได้เลยค่ะว่าตื่นขึ้นมานะคะ อาการปวดข้อบ่าไหล่หลังนะคะ ที่เคยแบบนอนจากที่นอนเก่าเนี่ยมันหายไปเลยนะคะ อันนี้คือ confirm ว่าดีมากๆเลยค่ะ เป็นที่นอนที่กล้าบอกต่อเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทดลองนอนที่นอนยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Emmas นะคะ รุ่น Boston Grand Lux ค่ะ อันนี้ confirm เรื่องความสบาย แล้วก็อยากจะบอกต่อทุกคนเลยนะคะ ว่ามันดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนยิ่งแนะนำเลยค่ะ ใครที่สนใจที่นอนแบรนด์ Emmas นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทดลองนอนดูก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะไปที่หน้าร้าน Dream Town ได้เลยนะคะ เขามีทั่วประเทศกว่า สามสิบหก สาขา มั่นใจในคุณภาพไม่โดนหลอกแน่นอนค่ะ และใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ทั้ง Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ซึ่งสองช่องทางนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้ Emmas ก็มีโปรโมชั่นลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่งฟรีถึงบ้าน รับประกันนาน สิบ ปี แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ที่นอนคุณภาพดีสเปคอเมริกา มั่นใจว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ Emmas หลับอย่างมีระดับแบบฉบับอเมริกันสไตล์ ราคาและคุณภาพที่ได้แบบนี้มีเจ้าเดียวค่ะ